สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาเจออีกแล้วเจอกันทุกรอบเลยนะครับ ก็คือเรามาเจอกันกับการติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆในประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าเราจะพยายามติดตั้งจอ Android เข้ากับรถทุกรุ่นในประเทศไทยให้ทุกท่านได้มารับชมที่channel ของเราเลย ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยทาง P.ONE Car Audio ของเราเคยมีโอกาสการติดตั้งไปแล้วหลายคันเลยและที่สำคัญเลยเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วหลาย ๆ คลิปด้วย แต่ในวันนี้พิเศษกว่าในคลิปก่อนๆนะครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยตัวจอ Android นะครับที่มาจะทำการติดตั้งเข้ากับตัวรถในวันนี้ TOYOTA Prius คันนี้เนี่ยเป็นตัวจอ Android ที่มีสเปคไม่ธรรมดาเลยครับ ซึ่งสำหรับในตัวนี้เนี่ยเป็นสเปคที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ในสเปคที่มีชื่อว่า แอล เก้า Series โดยสำหรับตัว แอล เก้า Series นะครับเป็นสเปค RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู MediaTek แปด Core นะครับ ตัว Android เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เรียกได้ว่าอัปเดตมากที่สุดในวงการจอ Android เลย และที่สำคัญเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้ง สอง ระบบนี้แบบไร้สายได้อีกด้วย และสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็กล้องมองหลังเข้าไปในตัวรถ TOYOTA Prius ที่เป็นไฮบริดตัวนี้ด้วยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าระบบเดิมของตัวรถเนี่ยมีอะไรกันบ้าง และระบบที่เราติดตั้งเพิ่มเติม เช่นกล้องมองหลัง และการทำงานตัว Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ
โอเคครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ TOYOTA Prius นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเป็นไฮบริดด้วย ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ตัวนี้ก็ได้ติดตั้งตัวจอ Android ในสเปคนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปในช่วงต้นปีนี้ MICHIGA แอล เก้า Series นะครับ สำหรับตัว แอล เก้า Series ตัวนี้นะครับ เช็คสเปคกันหน่อยดีกว่า สำหรับในตัวนี้นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลตัวนี้คือ ROM นั่นเอง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวแรมนะครับ พื้นที่ในการประมวลผลคือ แปด กิกนะครับ เป็นแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวระบบ Android เรียกได้ว่าเป็นตัวที่อัปเดตมากๆนะครับ ในวงการจอ Android ตอนนี้คือ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด และสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น เอ่อ ซี พี ยู นะครับ MediaTek แปด Core นะครับ MediaTek แปด Core เสถียรแค่ไหน อ่ะ ดูเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ อ่ะ เรากดแบบเร่งๆนะครับ YouTube เลย อ่ะ ดู YouTube กัน กดกันให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ คือไม่มีการกดเตรียมไว้เลย อ่ะ โจอี้เพลงนี้นะครับ นาน่าทองนะครับ control พวงมาลัยของตัวรถยังทำงานได้นะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อนคลิปจากตัว YouTube ได้นะครับ นี่ เปลี่ยนคลิปได้จากด้านล่างนี้ฮะ The Musketeer นะครับ เพิ่มเสียงที่หน้าจอตรงนี้ได้ด้วย เพลงอื่นๆนะครับ ดูคลิปอื่นๆได้อีกนะครับ จากตัว YouTube แบบนี้เลย เรียกได้ว่าเสถียรติดนิ้วเลยนะครับ อ่ะ ดู แม่หญิงการะเกดนะฮะ เออ พอ พอ อันนี้นานแล้วนะครับ ต่อมาเลยดีกว่า สำหรับในส่วนต่อมาเนี่ย การนำทางกันบ้าง อย่างตัว Google Map สำหรับตัว Google Map นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้ พิมพ์ได้นะครับ Central World นะฮะ หรืออะไรก็ว่าไป เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ จากตรงนี้ด้วย สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไป โอ้โห มาเลย เริ่มต้นเส้นทางนะครับ สำหรับการใช้งานในครั้งแรกนะครับ เราสามารถไปลงชื่อเข้าใช้ในตัวของ Gmail ได้ เริ่มนำทางกันแบบนี้ กดรับทราบแบบนี้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทร์
ปิดเสียงของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้นะครับ เสียงที่มีการบรรยายการนำทางแบบเมื่อตะกี้นี้ นี่คือตัว Google Map นะครับ หยุดการนำทางจากตรงนี้ได้ นี่เลย และสำหรับในตัวหน้าจอนะครับ เนื่องจากมีแรมนะครับที่เป็นแรมแปดขนาดนี้ การประมวลนะครับ การประมวลผลของตัวหน้าจอเนี่ย สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ลองเล่นสองหน้าจอ จะสังเกตได้ว่ามีแอปมากมายที่เราเปิดไว้ แรมแปดนี่แบบว่าเปิดได้เพียบเลยนะครับ อ่ะ ลองย้ายมุมกล้องกันบ้างเป็นมุมนี้ แบ่งสองจอกดค้างแบบนี้นะครับ มาทิ้งไว้แบบนี้ แบ่งครึ่งจอซ้ายเป็นตัว Google Map ฝั่งขวาเป็น YouTube แบบนี้ได้ อ่ะ ลองดูคลิปกันนะครับ อ่ะ เพลงนี้
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัววันนี้เราจะไป
ฝั่งนี้เป็นตัว YouTube นะครับ ฝั่งนี้นำทางด้วย Google Map ก็ยังได้ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราก็สามารถเซิร์ชตรงนี้ได้เลยครับ The Parkinson นะฮะ ฟังเพลงของ The Parkinson นะครับ พร้อมกับนำทางจากตัว Google Map ไปด้วยแบบนี้ได้เลย
ทำไมกับตัวไม่เคยเสีย
อยากให้เต็มจอนะครับ อยากให้ Google Map เต็มจอเลื่อนฝั่งนี้ อยากให้ตัว YouTube เต็มจอเลื่อนฝั่งนี้ อ่ะ YouTube เต็มจอแบบนี้เลย
ใจ ทำไมกับเธอมันช่างง่ายได้
เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน ซึ่งสำหรับการใช้งานแอปเนี่ย เป็นการใช้งานพื้นฐานของตัวจอ Android เลยนะครับ เรียกได้ว่าในทุกๆจอ Android ในท้องตลาดตอนนี้ต้องทำตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้สมบูรณ์แบบได้แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของสเปคเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญ เราได้ทำการลงนะครับแอปบางส่วนมาให้ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ ดูทีวีออนไลน์แบบนี้ ดูทีวีออนไลน์กันดีกว่า ข้ามข้ามให้หมดเลย ดูทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง เก้า แบบนี้
ใครก็ขับได้ แต่ว่าขับรถเป็นเนี่ยก็คือ
กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้นะครับ
ทักษะ
เรียกได้ว่าเสถียรมากๆเลยนะครับสมมุติว่าเป็นช่อง พี พี ที วี เรียกได้ว่าการดูทีวีออนไลน์นี้ก็เสถียรมากๆเลยนะครับ ทุกท่านสามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Disneyhotstar นะครับ หรือว่าเอ่อ TikTok และแอป Music Streaming ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Joox นะครับ Spotify และแอปอื่นๆ ได้จากตัว Play Store ตรงนี้เลยนะครับ ไปลงชื่อเข้าใช้ในตัวของ Gmail นะครับ แล้วก็โหลดแอปได้ นี่คือการใช้งานนะครับ พื้นฐานของตัวจอ Android ในท้องตลาดสำหรับตัว MICHIGA แอล เก้า Series ตัวนี้เนี่ย ก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ไม่ก่อกวนต่อระบบเดิมของรถอย่างระบบแอร์เลยครับ ไม่ก่อกวนต่อระบบเดิมของตัวรถอย่างตัว control พวงมาลัยและที่สำคัญเลยเราติดตั้งตัวกล้องมองหลังเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างและสำหรับอีกหนึ่งฟังก์ชันเลยนะครับ ที่ทำให้ตัว MICHIGA แอล เก้า Series ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากกว่าตัวจอ Android ในสเปคความท้องตลาดเลยนะฮะ ก็คือการใช้งานตัว Apple CarPlay แบบไร้สาย ผมได้ทำการเตรียมนะครับในส่วนของตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับ ลองเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไร้สายผ่านตัวบลูทูธกันเลย ดี ที ศูนย์แปดเก้าศูนย์ ตัวนี้เนี่ยคือชื่อบลูทูธของตัวนี้นะครับตัวเครื่อง iPhone นะครับ ก็จะทำการจับหาตัว บี ที ศูนย์แปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ กดเชื่อมต่อแบบนี้เลย จับคู่นะครับ อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะเข้าสู่ตัวโหมดของ Apple CarPlay นะครับ เรากดใช้งาน CarPlay แบบนี้ รอกันเลยครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับการใช้งาน Apple CarPlay ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราขึ้นรถนะครับมันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยเพราะว่าผมได้ลองกับรถยนต์ส่วนตัวของผมทุกๆวันเลยนะครับการใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยก็คือการส่งข้อมูลระหว่างตัวหน้าจอกับตัวโทรศัพท์ iPhone ไม่ว่าจะเป็นการโทรล่าสุดนะครับรายชื่อหรือการกดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้เนี่ยกดเบอร์โทรร้านกันให้ดูเลยเรียกได้ว่ามีความสะดวกสบายมากๆนะครับทั้งรายชื่อการโทรล่าสุดและรายการโปรดตรงนี้เนี่ยเป็นการอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องเมื่อสักครู่มากันแบบเร็วๆเลยดีกว่าครับแอปแผนที่อย่างตัว Apple Map สามารถพิมพ์ได้นะครับ เดอะมอลล์บางกะปิแบบนี้ กดเริ่มนำทางกันไปเลยครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของตัวระยะเวลาในการเดินทาง เวลาที่เราจะเดินทางไปถึงและระยะทางนั่นเอง เปิดให้มีการเปิดเสียงของตัว Siri ได้นะฮะ
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนซอยลาดพร้าว แปดเจ็ด
Siri ก็จะทำการ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นการบรรยายเส้นทางนั่นเอง หยุดการนำทางจากการกดสิ้นสุดตรงนี้ และตัว Google Map นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ Central World ผมสั่งว่า Central World ไปนะครับ ตัวเครื่องได้รับคำสั่งเสียงของผม เริ่มนำทางแบบนี้เลย ข้อมูลละเอียดมากเลยนะครับตรงนี้ การนำทางกันไปแล้ว ฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับการฟังเพลงตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นแอป Spotify เพราะว่าสำหรับ Spotify เนี่ย มีการพัฒนาในตัว Apple CarPlay ไปได้หลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเครื่อง iPhone อยู่นะครับ สำหรับตัวแอปการฟังเพลงนะครับ Music Streaming เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Spotify นะครับ Joox Tidal นะครับ YouTube Music และ Apple Music เลยละครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากคอนโทรลพวงมาลัยได้ เลื่อนเพลงได้นะครับ หรือกดสำหรับตัวนี้เนี่ย กดค้างเพื่อเร่งเพลงได้ฮะ ดูเลยครับ วินาทีจะเร่งแบบนี้ นี่คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Apple CarPlay กดหนึ่งครั้งเพื่อข้ามเพลง สามารถไปที่คิวได้นะครับ เพื่อดูว่าเพลงต่อๆไปเป็นเพลงอะไรบ้าง และถ้าท่านไหนชอบเพลงนะครับ ก็สามารถกดหัวใจ เพื่อเพิ่มเพลงนี้นะครับ ไปยัง playlist เพลงที่ถูกใจได้ กดรีสักครั้งหนึ่งนะฮะ Dance with me นะครับ ของ Black Bean ก็มาแสดงอยู่บนนี้แล้ว กดข้ามเพลงนะครับ จากตัวคอนโทรลพวงมาลัยได้ ในขณะที่เราให้เพลงนะครับ เล่นแบบนี้ เมื่อเรากดไปที่หน้าเมนูนะครับ เพลงก็ยังแสดงอยู่ด้วยเช่นกัน ทางหน้าเมนูนะครับ ซ้ายสุดคือการทำงานรวม นี่คือตัวเพลงจาก Spotify นะครับ นี่คือแอปอย่างตัว Google Map การนำทางนะครับ หยุดเพลงจากข้างนอกตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยยังมีแอปอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Zoom นะครับ Webex Meet นะครับ Microsoft Teams แอปเหล่านี้คือการประชุมออนไลน์นั่นเอง สามารถใช้งานได้เลยแหละครับ แล้วก็สำหรับตัวการใช้งานเนี่ย การเปลี่ยน wallpaper หรือการตั้งค่าก็ถือว่าพื้นฐานมากๆ เปลี่ยน wallpaper แบบนี้เลย เปลี่ยนไปแล้วแบบนี้นะครับ การปรับธีมนะครับ กดมาที่รูปแบบแบบนี้ อัตโนมัตินะครับ ก็คือธีมทั้งหมดก็จะกลายเป็นธีมสว่างนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแยงตานะฮะเป็นมืดเสมอดีกว่า ก็จะมืดๆแบบนี้นะครับ ไม่แยงตาทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน นี่คือการทำงานนะครับ ส่งข้อมูลระหว่างตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ ร่วมกับตัวหน้าจอ Android ตัวนี้เลยแหละครับ ไหนๆมากันขนาดนี้แล้ว ลองดูกล้องหลังกันหน่อยดีกว่าครับ ไปที่เกียร์ถอยหลังนะฮะ นี่คือภาพจากกล้องหลังในเวลากลางวันนะครับ กลับไปที่ P แบบนี้ และกลับมาฟังเพลงกันต่อได้เลยนะครับ
ครับผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับตัวรถ TOYOTA Prius ที่เป็นไฮบริดแบบนี้เนี่ยทาง P.ONE Car Audio ของเรา มีโอกาสติดตั้งทั้งตัวจอ Android นะครับหน้าจอจากแบรนด์ต่างๆ ทั้งแบรนด์ Sony นะครับหรือว่าการเปลี่ยนลำโพง และการ damp ประตูเนี่ยเรียกได้ว่าเราเคยเล่นกันมาทุกฟังก์ชันแล้ว ถือได้ว่า P.ONE Car Audio ของเราเนี่ยชำนาญการในรถรุ่นนี้ TOYOTA Prius Hybrid ตัวนี้ได้แหละครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะทำการติดตั้งตัวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอ Android หน้าจอจากแบรนด์ต่างๆ หรือการเปลี่ยนลำโพงนะครับ การ damp ประตูรถ โทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์และงานติดตั้งได้ที่ ไอ ดี Line at sign P O N E เลย และสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอการรีวิวในชุดนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับ ขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ TOYOTA Prius ซึ่งทำการติดตั้งตัวจอ Android คันนี้ และไปดูกันนะครับว่าในคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ